ถ้าไม่มีโครงการพระราชดำริมาเนี่ยป่ารอยต่อห้าจังหวัดจะไม่เหลือแล้วครับ
พระราชินีท่านมีดำรัสมาว่าป่าตรงนี้ท่านรักป่า ป่าตรงนี้ท่านรักสัตว์ ท่านมีสัตว์อย่างช้างอย่าไปทำลายมันนะ ไม่มีคนกล้าทำลายไม่มีคนกล้ายิง
ก็เปรียบเสมือนว่าพื้นที่อนุรักษ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นไข่แดงแนวกันชนตรงนี้หรือป่าชุมชนก็คือไข่ขาว ชุมชนก็คือเปลือกไข่ นะครับชาวบ้านนะครับก็เข้ามาเป็นกำลังนะครับโดยพระองค์ท่านถ้าเปรียบเป็นร่างกายมนุษย์พระองค์ท่านก็เป็นเหมือนสมอง นะครับแล้วชาวบ้านส่วนราชการก็เป็นเหมือนแขนขาที่ช่วยกันมาทำให้โครงการที่พระองค์ท่านดำริไว้เนี่ยมีผลสำเร็จขึ้นมา
คือหน้าที่ดูแลป่าอย่างง่ายๆก็คือช่วยแนะนำให้ผู้ที่มาหาของป่ารู้จักใช้อย่างถูกวิธีและใช้อย่างยั่งยืน อย่างเก็บผักเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเก็บไปเยอะๆไป เป็นรถปิกอัพไม่ใช่เก็บไปพออยู่พอกินพอ
เด็กนักเรียนก็น่ารักครับเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็ทุกคนก็ดูแลต้นไม้ที่เห็นนี่เป็นต้นไม้ที่ปลูกเองทั้งหมดนะครับในโรงเรียนนะครับเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้ว
พอผมชาวบ้านผมผมก็ตั้งใจว่าจะปลูกป่ารักป่าเหมือนพระราชินีท่านครับดูแลป่าให้ท่าน ก็ให้ท่านภูมิใจภูมิภูมิใจในหมู่บ้านผม
นี่คือคำสัญญาของราษฎรที่ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้ทรงริเริ่มการอนุรักษ์ผืนป่ารอยต่อภาคตะวันออกเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์จากป่าผืนนี้อย่างยั่งยืน